สวัสดีค่ะวันนี้เราต้มเปรอะนะคะหน่อไม้ไก่นะคะอันนี้เราต้มหน่อไม้ไว้แล้วนะคะแล้วก็ใส่เครื่องปรุงไปแล้วนะคะ แล้วก็มีน้ำปลาร้านะคะอันนี้ไก่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อไก่แล้วก็ใส่ใบนี้นะคะ ของเราจะใส่ใบแมงลักนะคะ นี่นะคะมีหน่อไม้นะคะมีใบแมงลักนะคะมีไก่นะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงนะคะเราใส่มีน้ำปลาร้านะคะเดี๋ยวเราหยอดน้ำปลาร้าไปอีกสักนิดหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เราเป็นเมนูแนะนำเราจะทำไว้ก่อนแล้วนะคะแล้วเราก็มาอธิบายนะคะ นี่นะคะมาดูใกล้ๆเลยนะคะ ค่ะให้เขาเดือดนะคะแล้วก็ใส่เนื้อไก่เนื้อไก่เราลวกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ฝนตกนะคะได้ยินเสียงป๊อปแปะป๊อปแปะนะคะฝนตกค่ะ นี่นะคะ นี่หน่อไม้เรานะคะเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อไก่ของเราใส่เนื้อไก่นะคะขอชิมก่อน อร่อย แต่เราชอบใส่พริกป่นนะมันไม่เหมือนใครอ่ะมันถ้าไม่มีรสเผ็ดมันไม่อร่อยอ่ะ เพราะว่า ขอใส่สักนิดหนึ่งให้รสแซ่บหนอ ใส่พริกป่นลงไป